สไปโนซอรัสถือเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีอยู่ โดยประมาณว่ามีความยาวถึง สิบแปด เมตร หรือ ห้าสิบเก้า ฟุต และมีน้ำหนักตัวถึง เจ็ด ตัน นอกจากนี้ยังมีลักษณะเฉพาะคือลำตัวที่ยาวเรียว มีขาแข็งแรง และหางที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งช่วยให้สไปโนซอรัสสามารถว่ายน้ำได้ดี ในขณะเดียวกันก็มีฟันที่แหลมคม และกรามที่กว้าง เพื่อใช้ในการจับและกินอาหารเช่น ปลา และอาจรวมถึงสัตว์บกขนาดเล็ก สิ่งที่น่าทึ่งอีกประการหนึ่งคือกันชนหลัง หรือแผ่นกระดูกที่ยื่นออกมาจากด้านหลัง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้สไปโนซอรัสแตกต่างจากไดโนเสาร์ของสายพันธุ์อื่นๆ บางทฤษฎีแนะนำว่าอาจทำหน้าที่ในการควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย หรือเพื่อใช้ในการสื่อสารกับคู่ของมัน สไปโนซอรัสถือเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีความแตกต่างจากสายพันธุ์อื่นๆ โดยมีการพัฒนาเพื่อจะเป็นนักล่าที่มีความชำนาญในน้ำสำหรับการจับปลาเป็นอาหาร สไปโนซอรัสมีฟันที่เหมาะสมสำหรับการจับเหยื่อที่เป็นปลา รวมถึงมันสามารถว่ายน้ำได้ ทำให้มันสามารถไล่ปลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากหลักฐานบางส่วนพบว่าสไปโนซอรัสอาจหากินในน้ำตื้นและแม่น้ำ ที่ทำให้กลายเป็นนักล่าที่เชี่ยวชาญในสภาพแวดล้อม โดยเฉพาะแหล่งน้ำที่มีสัตว์น้ำจำพวกเช่น ปลาเล็กและสัตว์อื่นๆ ซากฟอสซิลของสไปโนซอรัสถูกค้นพบในพื้นที่ปัจจุบันที่เป็นประเทศโมร็อกโก และมีการค้นพบในฟอสซิลอื่นๆ ที่แสดงให้ถึงการกระจายพันธุ์ในแอฟริกาเหนือ ในช่วงเวลานั้นสภาพภูมิอากาศประเทศการแปรเปลี่ยน เช่น มีทะเลและเกาะมากมาย ทำให้สไปโนซอรัสมีโอกาสหากินและเติบโตในพื้นที่ทางบกและทางน้ำ สไปโนซอรัสมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศของมัน ไม่เพียงแต่เป็นนักล่าชั้นยอด แต่ยังมีอิทธิพลต่อจำนวนประชากรของสัตว์อื่นๆ ในพื้นที่ด้วย การมีอยู่ของสไปโนซอรัสเป็นตัวอย่างที่ดีของการควบคุมประชากรสัตว์น้ำและช่วยให้รักษาสมดุลระบบนิเวศ นักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอว่ากระดูกสันหลังของสไปโนซอรัสอาจมีบทบาทสำคัญในการใช้งานทางสังคม โดยสามารถใช้สำหรับการสื่อสารหรือดึงดูดคู่ครองในช่วงฤดูของผสมพันธุ์ สไปโนซอรัสเป็นไดโนเสาร์ที่น่าทึ่งและมีลักษณะเฉพาะหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นขนาดที่ใหญ่ ฟันที่เหมาะสมสำหรับการกินปลา และการที่มันสามารถมีชีวิตอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ การที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงค้นคว้าเกี่ยวกับมัน ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรารู้จักกับสไปโนซอรัสมากขึ้น แต่ยังช่วยให้เราเข้าใจระบบนิเวศในอดีตอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในอนาคตอาจมีการค้นพบข้อมูลใหม่ๆ ที่ทำให้เราได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับชีวิตของไดโนเสาร์ประเภทนี้ และการมีอยู่ของพวกมันในโบราณ